ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นางสาวดารัตน์ กาญจนาภา ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี เกิดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2502 สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค สาขาวิชาธุรกิจบริการ วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม และครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษานอกโรงเรียน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ 2 ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2535 วันที่ 16 กรกฎาคม 2541 ตำแหน่งครู 2 ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครปฐม วันที่ 16 กรกฎาคม 2543 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครปฐม วันที่ 17 กรกฎาคม 2546 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครปฐม วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2549 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครปฐม วันที่ 19 มกราคม 2550 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครปฐม วันที่ 1 ตุลาคม 2555 ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรสงคราม วันที่ 1 เมษายน 2556 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดนครปฐม และวันที่ 16 พฤศจิกายน 2558 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี จนถึงปัจจุบัน
ก็ต้องถือโอกาสนี้แสดงความยินดีในโอกาสครบเกษียณอายุราชการ ท่านผอ.กศน.ราชบุรีนะฮะซึ่งตลอดเวลา 3 ปี ที่ได้ร่วมงานกันมาก็ได้รับ ความร่วมไม้ร่วมมือ อย่าง ดียิ่งจากท่านผู้อำนวยการและก็ทีมงานชาวกศน.ราชบุรี นะครับทั้งในหน้าที่ราชการและก็หน้าที่พิเศษ ก็คืองานภารกิจที่ผมเป็นนายกเหล่ากาชาดด้วยก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันถือว่าเป็นจังหวัดแรกที่ภาคราชการร่วมมือกับเหล่ากาชาดในการจัดทำหน้ากาก อนามัยตั้งแต่โควิดเริ่มระบาดใหม่ๆยังไม่มีกระแสตื่นตัวเรื่องหน้ากาก ผ้านะฮะราชบุรีโดยเหล่ากาชาดและก็กศน.ราชบุรีเราได้บูรณาการทำงานร่วมกันจนแจกหน้ากากอนามัย ได้ถึง 40,000 ชิ้นเป็นการบุกเบิก โดยศูนย์กศน.ตำบลทั้ง110ตำบลเนี่ย ได้ มี ประสบการณ์ในการทำหน้ากากอนามัยทำให้ราชบุรีเราเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างประสิทธิภาพได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเราคิดก่อนทำก่อน นะฮะมีประสบการณ์มาก่อนทั้งนี้ก็ด้วยวิสัยทัศน์ด้วยความเต็มใจที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมโดยไม่ได้เห็นแก่ว่าเป็นของหน่วยงานไหนของราชการหรือไม่ราชการนะฮะนี่ก็เป็นคุณสมบัติ ที่น่าชื่นชมนะครับก็ในโอกาสที่ท่านผู้การได้เกษียณอายุราชการ ก็ ถือโอกาสนี้ขอบคุณแทนเพื่อนข้าราชการทุกหน่วยงานแล้วก็ขอบคุณแทนชาวราชบุรีที่ท่านได้ทำงานให้กับคนราชบุรีด้วยความเสียสละแล้วก็ในฐานะส่วนตัวก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้การสนับสนุนในการทำงานจนทำให้ภารกิจต่างๆของจังหวัดเหล่ากาชาดราชบุรีนั้นดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับท้ายที่สุดนี้ หลังจาก ได้กลับไปเป็นประชาชนเต็มขั้นแล้วถ้าหากจะมีสิ่งหนึ่งประการใดให้พวกเราได้เกื้อหนุนในทางที่ชอบที่ควรก็ขออย่าได้ลังเลใจพวกเรายินดีที่จะ ดูแลท่าน ด้วยไมตรีจิตอันดียิ่งครับ
ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลคนดีสีสป รางวัลผู้มีผลงานดีเด่นต่อกิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการ ประเภทผู้ให้การสนับสนุน ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดดีเด่นระดับภาค ประจำปีงบประมาณ 2561 การขับเคลื่อนราชบุรีเมืองนักอ่าน และการพัฒนาแอปพลิเคชันห้องสมุดมือถือสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี
ครับสำหรับผอ.ดารัตน์นะครับผอ.กศน.จังหวัดราชบุรีก็ได้รู้จักแล้วก็ร่วมงานกันมานาน ตั้งแต่สมัยเราทำงานแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงาน ซึ่งทำงานอยู่ในเขตภาคกลาง มาโดยตลอด แล้วช่วงหนึ่งผมได้มาเป็นผู้บริหาร มาเป็นเลขาธิการกศน.นะครับผอ.ดารัตน์ก็เป็นผอ.กศน.จังหวัด ที่ได้ให้ความร่วมมือ ขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจน แล้วมีความมุ่งมั่นในการทำงานมีผลงานฝากไว้มากมาย จนกระทั่งได้รับการประเมินเป็นผู้อำนวยการกศน.จังหวัดเชี่ยวชาญ โดยส่วนตัวกับผอ.ดารัตน์ถือว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางาน ได้เป็นผู้บริหารกศน.จังหวัดในหลายจังหวัดก็ถือว่าได้ไป สรรสร้างไปทำผลงานไว้มากมายในเชิงประจักษ์ ก็รู้สึกเสียดายนะครับที่ผอ.ดารัตน์จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ อย่างไรก็ตามคิดว่าท่านพอคงจะได้มีโอกาสได้มีส่วนในการที่จะช่วยเหลืองานกศน.ในพื้นที่ต่างๆมากมาย และปัจจุบันก็ยังได้ทำงานร่วมกันในฐานะเป็นอนุกรรมการและกรรมการของกสจ.จังหวัดราชบุรี ในโอกาสที่ท่านดารัตน์จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ดลบันดาลประทานพรให้ผอ.ดารัตน์ประสบแต่ความสุขและเจริญในสิ่งที่พึงปรารถนาสิ่งที่คาดหวังทุกประการแล้วขอให้มีความสุขหลังชีวิตเกษียณต่อไปขอบคุณครับ
ในการรับราชการของนางสาวดารัตน์ กาญจนาภา ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี ได้ใช้ความมานะ ความพยายาม เพื่อความก้าวหน้าในชีวิตราชการ ตั้งแต่สอบบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก จนถึงปัจจุบัน ได้ยึดมั่น และถือปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับของหน่วยงานราชการอย่างเคร่งครัด มีความซื่อสัตย์ ความตั้งใจพยายามให้งานประสบความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ สวัสดีครับท่านผอ.ดารัตน์ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรีนะครับ ที่ผมได้รู้จักมาเป็นเวลาปีกว่า พี่เป็นผู้หญิงเก่งกล้าคนหนึ่งนะครับที่ จัดการศึกษานอกระบบ และตามอัธยาศัยได้อย่างดี สำนักงานศึกษาจังหวัดราชบุรีนะครับเราได้รับความร่วมมือความเอื้อเฟื้อสนับสนุนกิจกรรม ในนามของจังหวัดราชบุรีซึ่งสำนักงานศึกษาจังหวัด มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ทั้งนี้ทุกเรื่องหลายเรื่องหลายราวนะครับเราได้ความสนับสนุนจากพี่ดารัตน์ ซึ่ง ท่านดำรงตำแหน่งผอ.กศน.จังหวัดและเป็นคณะกรรมการคสจ.จังหวัดราชบุรีเรา ได้มาช่วยกันวางแผนขับเคลื่อน ร่วมกันพิจารณา งานการต่างๆของการศึกษาจังหวัดราชบุรีเรา ซึ่งถือว่าท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะครับเสียดายนะครับ มัน ไปตามวาระของราชการที่ กำหนดไว้ ท่านเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่านะครับ เป็นคนที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาของจังหวัดราชบุรีและหลายๆที่ที่ท่านเคยปฏิบัติงานอยู่ ผม ในนามของ การศึกษา ของสำนักงานศึกษาจังหวัดราชบุรี ก็ขอ อ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงอำนวยอวยพรให้ ท่านผอ.ดารัตน์ มีแต่ความสุข เข้มแข็งร่างกายสุขภาพใจสมบูรณ์นะครับ เป็นที่พึ่งของ น้องๆและเป็นประโยชน์กับหน่วยงาน ทางการศึกษา อีกต่อไปอีกยาวนานครับ